หลังจากเรารู้แล้วว่าเหตุผลของการต้องคัดกรอง ใครคือกลุ่มเสี่ยงแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าเราจะมีวิธีคัดกรองมะเร็งเต้านม ด้วยวิธีไหนได้บ้างนะคะ การคัดกรองในคนที่ไม่มีอาการนะคะ คือไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นอะไรมาก่อนแล้วมาคัดกรองเพื่อค้นหามะเร็งในระยะเริ่มต้น แล้วก็ให้ได้รับการรักษา ในตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนาะลดอัตราการตาย ลดอัตราการเสียชีวิต ลดอัตราการพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรวจ Self Breast Examination ก็คือตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ แล้วก็ Clinical breast Examination ก็คือการตรวจโดย เจ้าหน้าที่บุคลากรทางสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็น แถวบ้านเราเนาะบ้านนอกเราก็จะมีอสม เจ้าหน้าที่อนามัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือกระทั่งพยาบาลหรือแพทย์ทั่วไป แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเออแพทย์ทั่วไปก็จะเป็น Clinical Breast Examination นะคะ ส่วนอีก สาม อันที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของ Mammogram นะคะ Ultrasound แล้วก็การทำ เอ็ม อาร์ ไอ เต้านม Breast Self Awareness ให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของตัวมะเร็งเต้านม รวมถึงอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยลดความเสี่ยง แล้วเราก็จะสามารถที่จะควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่สามารถควบคุมได้ เนาะหลายอย่างมันควบคุมไม่ได้ที่มันเป็นมาตั้งแต่กำเนิด แต่หลายอย่างเนี่ยเราสามารถควบคุมได้ เช่นเรื่องของ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ความอ้วนนะคะ ที่จะเป็นตัวเพิ่มปัจจัยเสี่ยง แต่ตัวที่ลดก็อย่างเช่นเรื่องของการออกกำลังกาย อันสำคัญค่ะ ก็คือเรื่องของการทำความคุ้นคุ้นเคยกับเต้านมของตัวเองค่ะ เพื่อ ให้ทราบว่าเนี่ยคือเต้านมของเราที่ปกติเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดผิดปกติเกิดขึ้นเราก็จะได้มาพบแพทย์อาจจะดูวิธีการตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมาย ดูหน้ากระจกนะคะ ยืนตรงเท้าเอว ยกแขนขึ้นดูว่ามี ลักษณะพื้นผิวหัวนมหรือรูปร่างของเต้านมอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า แล้วก็ คลำเต้านมนะคะ การคลำเนี่ยโดยจริงๆทำได้ทั้งท่ายืนและท่านอนนะคะ ก็คลำให้ทั่วทั่วทั้งเต้านมนะคะ ขอบเขตก็คือตั้งแต่ใต้ไหปลาร้าจนถึงสุดขอบเสื้อชั้นในหรือหรือหรือขอบลันขอบนมด้านล่างนะคะ แล้วก็คลำตั้งแต่กลางหน้าอกไปจนถึงขอบของรักแร้นะคะ ใช้สามนิ้ว ปลายนิ้วฝั่งฝ่ามือเนี่ยค่ะ ค่อยๆกดลงนะคะ กดให้รู้สึกถึงแบบ จริงๆเวลาจะบอกคนไข้ให้รู้สึกชิดเหมือนถึงขอบแบบผนังหน้าอกเลยอะค่ะ แต่ไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็วนให้ทั่วตามเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา วนขึ้นวนลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย อันต่อไปก็คือการทำ Mammogram นะคะ หรือเอ็กซเรย์เต้านมค่ะ อ่าก็คือเราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นภาพ ก็เอานมเนี่ยไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์มันก็จะถ่ายภาพหลักๆทั้งหมด สองภาพเอ่อสองท่านะคะสองท่าสี่เต้า ก็อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นตัวอย่างของภาพของตัว Mammogram ที่ให้ดู Ultrasound เต้านมเนี่ยก็ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วเนาะเป็นคลื่นคลื่น Ultrasound แล้วก็ตัว Ultrasound ข้อดีของมันเนี่ยก็คือว่าในผู้หญิงที่เนื้อนมแน่นๆนะคะการทำ Mammogram เนี่ยบางครั้งมันจะเห็นหินปูนหรือเอ่อเห็นก้อนได้ไม่ชัดตัว Ultrasound มันจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการทำอ่า screening เต้านมนะคะส่วน เอ็ม อาร์ ไอ เต้านมอะค่ะก็จะเป็นกรณีกรณีไปนะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของคนไข้ที่มีการกลายพันธุ์หรือของของยีนเช่นยีน บี อาร์ ซี เอ พวกนี้ค่ะแล้วก็มีที่เอ่อมีต้องการสกรีนตั้งแต่อายุน้อยๆเนื้อเต้านมหนาแน่นมากรวมถึงมีการกลายพันธุ์ของยีนมะเร็งเนี่ยพวกนี้เราก็จะมีการแนะนำให้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ อ่าเต้านมเป็นระยะระยะ